โอ้ย cleansing ดี ดีเลย แค่2แผ่นอะออกหมดทั้งหน้าแล้วอะ เฮ้ยเลิศ ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นดิ ทำเป็นเล่นดิจ้า หนูก็เขินพี่ตี้มากตะเกีย คืองงอะเข้าไปแล้วพี่ตี้กำลังแบบ พร้อมเลี้ยงดูโซแบมแล้วอะ เออพี่ตี้สารภาพรักอะ เอาร้องไห้ทำไมอะ โดนอะไรกัด คือพี่ตี้คลั่งรักเกิน ทำไมให้พี่ตี้เสียอาการ พี่ตี้น่ารักจริงๆทุกคน หนูก็เขินเขานะเวลาเจอ พี่ตี้จะสร้างแบรนด์เหรอ เอาแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ เกิดอะไรขึ้น โดนอะไรอ่ะ
ฮะ
โดนอะไร
ทำไมรู้ได้ไงอ่ะ
เขาบอกว่าโดนกัดอะไรก่อน
พี่แบม
โดนอะไรกัดไม่รู้อ่ะ
โดนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
เกิดแต่กลับมา
แล้วเขาบอกร้องไห้ด้วยร้องไห้อะไรอ่ะ
ไม่ร้องไห้ยังไม่ร้อง
ทำไมมีเป็นมะม่วงสองอันแล้วเหลือ
ไม่รู้
อ๋ออันนี้มัน
เนี่ยทุกคนเวอร์มากเขาบอกว่ามีหน้าร้องไห้
เกี่ยวดิ
อันนี้ของพี่แบม
เอาน้ำไปด้วย
อุ้ยน้ำเปล่ามีปะเนี่ย
เขาให้
หมดยังอ๋อมีขวดแก้วอยู่
ไปละไปนอนดีกว่า
เช็ดเท้าด้วย
หนูเอาเสื้อวางไว้ตรงนี้เลยค่ะไอ ขอบคุณครับอันนี้ถุงหมูปะ
ของพี่
ใส่ชุดอะไรเอ่ย
เอาพี่เออของพี่ว่ะหนูเอาไปกินไหมพี่ไม่ได้กินแล้วอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
มันเป็นยำเห็ดอ่ะ
รับจบอีกแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อยกิน
พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรนี่
ไม่รู้ยังไม่ได้ถ่ายอะไรอันนี้ไม่รู้
ชุดนี้
เดี๋ยวขอจัดดูก่อน
พรุ่งนี้ลงมากี่โมง
เชื่ออะไรไม่ได้เลยเนี่ย
9 โมง
เขานัดกี่โมงอะ
9:30เขานัดเจิมทำกิจกรรมแรกอะ10 โมง
10 โมง
อืม
นัด9:30หรือเปล่า
ทำไมเป็นชุดทหารนะพี่
ไม่รู้อ่านแพนก่อนนี่
เฮ้ยพูจิโต้กระโดดน้ำอยู่เหรอ
บอกไอ้หน่อยได้ไหมไอ้แบบไอ้จะได้แบบ
จริงปะเนี่ย
ได้เดี๋ยว
ตื่น
เดี๋ยวมียาถามตอบไม่ถูก
พี่ต้องไปเอาของอยู่ดีพี่ต้องเอาชุดอยู่ดี
ใช่เดี๋ยวมีมาถามอีก
ตอบไม่ถูกจ้า
เดี๋ยวพี่ต้องเอาชุดอยู่ดี
แต่ก็บอกว่าพี่หนูตื่นเช้าอยู่ดีอะ
ถูกต้องมากลูก
ก็ต้องถูตา
ขอบคุณนะคะ
เพราะว่าพี่หนูจะเป็นพี่หนูไม่ได้
เออ
ฝันดีนะ
bye bye ฝันดีครับนอนเยอะๆไปรีบนอน
อย่าลืมบอกไอ้
ได้ค่ะ bye bye ขอบคุณนะ
บ๊ายบายนะพี่แบม
บายบายเจอกัน
ไม่คือเนี่ยเครียดอยู่เว้ยว่า
ว่า
คือภูมิอ่ะไม่ดีอยู่แล้วใช่ปะ
อืม
แล้วคือถ้าโดนงู
กินยาแก้แพ้กันไว้ดิ
เอ้ยไม่ใช่งูดิ ถ้าโดนอีหางเอ้ยมันอะไรนะ
มันแล้วมันคือตัวอะไรอ่ะเห็นตัวมันเหรอ
อันเนี้ยที่มันกัดแล้วมันจะไหม้อ่ะ
แล้วมันไหม้เหรอ ตรงไหน
นี่ พองเลยเห็นปะ ตรงหลังเนี่ย
นี่เหรอ
เออ มันชื่อมันคืออะไรนะก้นกระดกอ่ะ
เออ
คือถ้าโดนก้นกระดกอ่ะมันจะไหม้แต่คือนี่กลัวว่าจะเป็นอันนี้
เป็นไร
งูสวัสด์
อ๋อขึ้นมาเอง
ใช่เพราะไม่ได้
แล้วสรุปไม่ได้มีอะไรกัด
คือไม่รู้ไงว่ามันมีอะไรกัดไหมเพราะไม่รู้สึกตัวเลยแต่คนที่เขาเคยเป็นงูสวัสด์เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นงูสวัสด์เพราะว่า มันเป็นอย่างนี้
อ๋อมันเป็นตุ่มเออ
เออ
ถ้างูสวัสด์อะ
แต่นี่ไม่เคยเป็น
แปลว่าภูมิตกงั้นอะ
เออแต่ว่า แต่นี่ไม่เคยเป็น
แปลว่าภูมิตกงั้นอะ
เออแต่ว่า
ฮัลโหลเพื่อนว่า มีสำลีของมีน่า มาเอาที่ห้องไหน มาเอาที่ห้องไหน
ขอหน่อย
ฮัลโหลพี่เดีย เอาโทรศัพท์อยู่ข้างล่าง
โทรศัพท์ใคร
ไม่น่าไง
เอาขึ้นมาให้หน่อย
น้องบอกเอาขึ้นมาให้หน่อย โอเคค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ น้อยอ่ะ
ก็พักน้อยไง เรานอนวันละกี่ชั่วโมงเอง
เอาขึ้นมาเลยจังวะ
อันนี้น่าจะปล่อย
สวัสดีค่ะ
ทำไมหญิงสาวไม่มีสำลี
ก็นี่ไม่ใช้
เอากี่แผ่นอ่ะ
แล้วใครใช้
นี่ใช้
เอากี่แผ่น
เอากี่แผ่นเอากี่แผ่น
เอามานิดนึงอ่ะ
อันนี้จะถ่ายงานปะ
เออ
เออ
แต่กูลบหน้าแล้ว
อ่ะ
แต่งใหม่
เออทำทรง
ลืม ไม่ค่ะนี่ลืมว่าต้องถ่ายรีวิว
เออ
ลบไปแล้วแต่งใหม่จบ
ต้องรีวิวด้วย ก็ค่อยทำพรุ่งนี้ไงตอนเช้า
แล้วพี่ก็ต้องแต่งลบใหม่เหรอ อยู่ดี
อุ้ย
เออ
กล้องมัว
หน่อยเนาะ
เออ
แต่งใหม่เขียนคิ้วทาปาก
เออ
ทำไมอ่ะ
เออทำซะทำซะ
เออทำซะทำซะ ทำซะ นี่ก็ถ่ายอยู่เหรอ
อืม
แล้วโทรศัพท์ไปอยู่ข้างล่างได้ยังไงอะชาร์จแบตอยู่ปะ งงไปหมดเลย วันนี้เขาไม่ได้มาทำห้องเหรอ
ทำดิก็เราทำแล้วเราก็เข้ามาไง เขาทำแล้วเราก็เข้ามา จะได้นอนกี่โมงอีกแล้ววันนี้ เรามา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  เช้าค่ะเช้าทุกวัน แสบตา ขอล้างหน้าด้วย โปรโมทอ่ะ น่ากลัวอีกแล้ว
อะไร
สะอาดสะใจ ออลงออร่า ทันจ้า
แต่แอบเจ็บอยู่นะเนี่ย
ทายานี่ไว้ด้วย แบบพวกยา แซมบักอะมีปะ
ไม่มี
กินยาแก้แพ้ไว้ก่อนเลยแบบไม่น่ามีปะ
ไม่มี
เดี๋ยวพี่มียาพาราแก้แพ้พี่ไม่ได้เอามา
อะไรไม่น่าช่วย แต่มันแสบอยู่นะเนี่ยเอาจริงๆ ไม่เป็นไรหรอก
เอาแอลกอฮอล์เช็ดก่อนได้ปะ
มีน้ำเกลือ
เออ ว้ายอะไรอ่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้สปอนเซอร์อะไรอ่ะพี่แบมรู้ยัง
อะไรนะ
สปอนเซอร์อะไรรู้ยัง
พรุ่งนี้เหรอ ดูไปแป๊บเดียวอ่ะไม่ได้อ่าน แสบตา คือสิวขึ้นอะอยากกดสิวมากตอนเนี้ย เอาแล้วปิดไฟทำไมอ่ะ
มันกดโดน
ออลงออล่า คือวันนั้นบอกในไลฟ์ว่าอยากกดสิว และอีกวันหนึ่ง มาปางก็คือซื้อที่กดสิวมาให้เลย
ชอบบีบตัวเองป่ะ
พี่ปานถามว่าใส่ชุดเป็นลมมาหรอ ไม่ คือมันอะ คืออย่าเอาชุดแบบนี้มาให้หนูใส่ปะ หนูก็ไม่มีความเรียบร้อยอยู่แล้ว แล้วยิ่งมาใส่อะไรแบบเนี้ยปาคิดว่ามันจะรอดไหม มันไม่รอดอยู่แล้ว แขนมันขาดไปหมดเลยตอนนี้
แล้วพี่เดียอยู่ไหนเนี่ยไม่ขึ้นมาสักที โทรศัพท์อะ โทรศัพท์ชีอะ
ขออนุญาตจิ้มสิวหน่อย
ช้ามาก ที่การ์ดอะไรนะ
อยู่บนเตียงวะ
ไม่มีเลยอะ
นี่บางคนชอบกดสิวมากเลยทุกคน
ขอดูในนี้นะ
แต่ความจริงมันมีตรงหน้าผากเยอะเลยอะแต่ไฟมันมืดอะ
ที่แบบมันคนกดเองเลยเหรอ
เออพี่ก็กดเองตลอดเลยเนาะ
อืม มากดให้ดูดิ
ชอบมากไหม ทำให้
ไม่เอากลัว
ไม่เจ็บค่ะ เออเป็นคนชอบกดสิวแต่ไม่ค่อยมีสิว แต่ถ้ามีปุ๊บก็คือแบบ เธอไม่อยู่รอดเกิน2 วันแน่ๆเจอฉัน เออ ระยะประชิดเลย เก็บสิวไว้ให้พี่นะ หมดหรือยังอ่ะ ก็ไม่มีแล้วอ่ะ โอ้ยทำไมตอนเช้ามันเห็นมีเยอะจัง อารมณ์มาอารมณ์มาอารมณ์มา ไม่มีแล้ว หมด จบสิ้น แสบตา ตอนนี้เหลืออะไรอ่ะ ผมไม่สระละ ปล่อยฟิล หน้าสดจ้า หน้าสดนะจ๊ะ แสบตานิดนึงแต่ว่า น่ารัก เจออีกเม็ดแล้ว มาเจอเลยตอนนี้ อือหือ จบ โฟมหมดอ่ะ ที่หาดใหญ่จะมีขายไหมน่าจะมีนะ มีสิ มีเซ็นทรัลอ่ะ เจ็บตา เอา ใช้โฟมของเคอร์เดโปค่ะ เคอร์เดโป แต่หมด จบสิ้น เราสามารถสั่งมาส่งแบบภายในวันเดียวได้ปะ ของเซ็นทรัลอะ พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นมาแต่งหน้าค่ะ หมดอ่ะ <coughs> ยี่ห้อนี้แพงกันนี้เย่ก่อนเหรอ ล้างอีกรอบเพราะว่ากดสิว น่ากลัวมาก อันนี้ล้างปกตินะเนี่ย ใครจะมาล้างเหมือนในทีวีอย่างนี้ แค่หน้าแก้ม เป็นไปไม่ได้ ไม่เชื่อ
อุ้ยจะนะ ตกใจ ทำไมทุกคนต้องแกล้งอ่ะ ไม่ต้องแกล้งน้องด้วย ไม่เคยแกล้งใครเลยนะเว้ย
โอ้โห โอ้โห
น่าสงสารปะ
โอ้โหเล่นบทผู้ถูกกระทำเลยดิ
ไม่เคยแกล้งใครเลยนะเว้ย ไม่เคยทำกับใครก่อนเลยเว้ย
โกยโทโยมากตอนเนี้ย แอะ
ทำไมอ่ะ โอ้ยอย่าล้างมือต่อกันนะ
โอ้ยแล้วเอามือมาแทรกทำไม เนี่ย
อย่าล้างมือต่อกันโบราณเขาถือ
หรือว่า
เดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันอีก
น่าจะไม่อยากเจอกัน อ๋อเข้าตา เฮ้ย อันนี้ล้างหน้าเราเหรอ
โอ้โห คือ ให้เกียรติขนคิ้วที่อยู่บนหน้าด้วยตอนเนี้ย ต้องอ่านคลิปจริงๆพี่แบมทำอะไรเยอะป่ะเดี๋ยวเรา เคส
อะไรทำอะไรเยอะ
ถ่ายคลิปไง
ก็เช็ดเดี๋ยวใส่เพลงเอา
เออ รออ่าน
ฮัลโหล inter fan เม็กซิโกต้องสวัสดียังไงอะ
Hola
Hola Hola Hola la Hola la Hola la ลาลาโอ โอโอโอใช่ค่ะพรุ่งนี้เป็นต่ออนะคะ เนี่ยอันนี้คือหน้าสดละ พี่หยกอยากอะไรด้วยหายมารับตะกะ ชี้มารับตะกะ อ่ะตอนเนี้ยอยากฟังแบมเล่าไหมถ้าอยากฟังแบมเล่าจะได้เล่าให้ฟัง เล่าต่อไหมจะให้เล่าต่อไหม หรือว่าอยากให้ไปหลับละ อยากฟัง แล้วจะได้อาบน้ำกี่โมงอะ ทายาไหม
เดี๋ยวให้ทานให้กัน
มียาไหมอ่ะ
เดี๋ยวใช้เงินก็ได้
มีใครซื้อเกาลัดมาให้ไม่บอกไม่กล่าว
ใช่นี่ก็ได้เหมือนกัน
ใช่
ขอบคุณนะคะ
ของใคร บอกมา บอกมา แล้วพรุ่งนี้จะมีเวลาเล่าไหม ทุกคนคิดว่าพรุ่งนี้จะมีเวลาเล่าไหมครับ คนอื่นต้องเยอะแยะนี่ เอาไงดี ขออาบน้ำก่อนได้ไหม อาบน้ำก่อนเผื่อขึ้นอีกรอบ <laughs> แล้วถ้าสมมติว่า ยังไม่หลับ อาบน้ำแป๊บเดียว
ขอบคุณสำหรับเกาลัดด้วยนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอบคุณสำหรับเกาลัดด้วยนะคะ
แล้วเสียงมีแบบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่
โอเคก็วันนี้ขอบคุณคลิปพี่ครีมนะคะ ขอบคุณคลิปพี่ครีมหนึ่งเดี๋ยวให้มียาพรุ่งนี้ แล้วก็ ขอบคุณที่พี่ครีมจากพี่นิชา ขอบคุณโยเกิร์ตแล้วก็ขนมเป็น granola bar นะคะของพี่ฟิล์มด้วยขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณเกาลัดนะคะ โซแบมลำพูนขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณ หมอนรองคอ น่ารักมากน้องมาหาทุกวันเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณดอกไม้นะคะ น้องทำเพจให้ด้วยมีดอกไม้ หุยน่ารักมาก มีดอกไม้ มี พวงกุญแจ ถือดึง มีปากกา เอง อุ้ยน้องรู้แน่เลยว่าใส่สีชมพูอ่ะ มีหนังยางมัดผม มีที่คาดผม อุ้ยมีหวี มีกิฟต์ แล้วก็มีกิฟต์เล็กๆ แล้วก็มีกระจกด้วยโอ้ อุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะ แล้วก็ มีกำไลอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นที่ห้อย แล้วก็มีกล่องอะไรอุ้ยมีต่างหู แล้วก็มีที่คีบผม อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ โฟมล้างหน้าหลอดละ 2,400 <laughs> ใช่พี่หมีหนูใช้อันนี้หนูใช้อันนี้แล้วมันแบบ มันล้างสะอาดอ่ะ พี่หมีเป็นสปอนเซอร์ใจดีเหรอคะพี่หมี โฟมหนูหมดแล้วนะหนูแต่งหน้าทุกวันนะหนูใช้โฟมที่ดีนะ หนูใช้แบบนี้มานานมากหนูใช้ มา 2,000 หลอดแล้ว ทำไมอ่ะ ทำไมไม่บอกก่อนจะได้ไม่ต้องส่งสติกเกอร์ แรงมาก โอ้ยแรงมากความจริงอ่ะเวลาหนูไปต่างประเทศอะไรเงี้ยหนูก็จะไปซื้อที่ดิวตี้ฟรีไงแต่ว่ารอบล่าสุดไปมันไม่ได้ซื้อไง แม่อย่าลืมซ้อมตอบคำถามนะลูกได้เลยค่ะแม่ได้เลยนะคะ โดเนทต้องเข้า โอ้ยน่ารักมากเลยอะ เนี่ยน้องทำไอจีแค่แฟนคลับให้แบมด้วยอะทุกคนสร้างขึ้นเพื่อ support พี่นะ นี่ขอให้พี่แบมประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่างขอให้เป็นบุคคลที่เบื้องหน้าที่โด่งดังจะคอยเป็นบุคคลเบื้องหลังที่ support พี่เองไม่ว่าพี่จะเดินไปข้างหน้าไกลแค่ไหนเวลาพี่เหนื่อยให้พี่หันมาข้างหลังนะหนึ่งก้าวจะมีหนูคอยให้กำลังใจและ support พี่นะคะศิลปินคนโปรดน้องดาวโอ้ยน้องดาว ขอบคุณนะคะน้องดาวน่ารักมากเลยอ่ะ เก็บการ์ดก่อน โอ้ย น่ารักมาก น้องดาวพี่ขอแบ่งให้มีหน้าหนึ่งอันได้ไหมอันเนี้ย มีสองอันอ่ะ มีหน้าชอบสีฟ้าใช่ไหม
ใช่
เอาที่คีบไป
โอ้ยขอบคุณนะคะน้องดาว
น้องดาว พี่เอานี้ให้มีหน้านะ โอ้ยน่ารักจัง เอาสีฟ้าแล้วก็กำไลสีฟ้า ดี อ่ะ นี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เออน่ารักขอบคุณค่ะ
เอาไว้ห้อยใส่ นี่แล้วก็ที่คีบผม พี่เอาอันสีขาว น่ารัก ใช้โฟมของเคอร์โดโปค่ะใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ใจดีเหรอคะ โฟมหมดแล้ว โฟมหมดแล้วจริงๆหมดแล้วหมดเลย น้องดาวขอบคุณนะ น่ารักมากเลยอ่ะ หมอนรองคอนี่ น่ารัก เป็นหูกระต่ายด้วย ปลาวาฬหมดทะเล เอาไว้ให้พี่นอนใส่แบบไลฟ์น้องบอก พี่น่าจะป๊อกอะ เซ็นทรัลมีจ้าของคอร์โป คอร์โป คอร์โป FC จากหาดใหญ่นะคะวันที่14เดี๋ยวไปหาขอบคุณนะคะ ยังค่ะแม่เดี๋ยวจะนอนแล้ว เดี๋ยวจะนอนแล้ว อุ้ย โอ้ยปวดขา ว่าจะมาเล่าเรื่องให้ฟังไงแต่ว่าเดี๋ยวอาบน้ำก่อนถ้าสมมุติว่ามีใจเดี๋ยวมาขึ้นอีกรอบหนึ่ง <laughs> ถ้ามีใจด้วยนะ อ๋อ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนนะ ทายาไหมมา หรือว่าจะอาบน้ำก่อน
จะอาบน้ำก่อน
พี่เริ่มคันตัวละ ทาค่ะทา skincare ทาแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ทาเยอะมากเพราะว่าไม่มีเวลาได้ทาเลย อุ้ยใส่ที่คาดผมเลยดีกว่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
ใส่อันนี้ก่อนอันนี้ที่คาดผมของพี่ฟิล์มซื้อมาให้วันแรกเลย น่ารักมาก คนสงขลาน่ารักมา
แม่
ก น่ารักมากจะบ้า
ใช่แต่ว่าคือประเด็นอะคือมันต้องลงรูป
แต่ละคน
ส่วนใหญ่ลงรูปลงคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
น่ารักอ่ะ
อืม
พี่สงขลาน่ารักมาก
แต่มันต้องใส่เป็นชุดอันนั้นอะชุดแต่ว่าไอ้กางเกงยีนไงที่มันต้องหาเสื้อ
โอเคพักผ่อนดีกว่าทุกคนทุกคนไปพักผ่อนโอ๊ยเหม่งมากเหม่งเลยอะหัว
ได้
ไม่ได้เป็นคนหัวล้านนะ
กางเกงยีนไม่ต้องใช้ มันเป็นของทำงาน
นี่เขาเรียกว่าหน้ารับทรัพย์
ใช่เอาเสื้อไป
bye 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 ฝันดีนะคะทุกคนขอบคุณนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะวันนี้ขอพักผ่อนก่อน
มันอันนั้นมันเป็นเกาะอกเฉยๆแม่
จะได้แบบรีบนอนกัน อาบน้ำนะทุกคนค่ะฝันดีนะคะฝันดีนะคะคิดถึงนะคะนึกว่าคิวต่ำโอ้โหแซวแรงมาก
ก็คือก็เสื้อแบบแฟชั่นหน่อย แบบใส่กับกางเกงสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
พี่เล็กแซวแรงมากแรงเกิน คือแบบแซวก่อนนอนเลยดี
เออเป็นเอาเป็น feel นั้น feel แบบ
ลานะคะจุ๊บจุ๊บ
feel แฟชั่นอะไม่ใช่แบบว่าเป็นเกาะอกสายเดี่ยวเฉยๆอะไรเงี้ย get ไหม เออ
บ๊ายบายขอไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ
ก็ฝาก
เจอกันพรุ่งนี้
เออก็เตรียม